สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพี่น้อง
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
สวัสดีคร
ะ
า
ับ
วันนี้บ่าวเบี้ยวก็มากินพี่นะครับในย่างอยุน้าพี่แล้วครับน้ำพี่สาวเสริมกับแม่พี่แล้วครับ
มาแล้วจ้า
เนื้อย่าง
มาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะน้องสายเพิ่นซื้อเนื้อย่างมาสู้กินน้องสะใภ้คิดอยากได้ค่ะมื้อนี้
บรรยากาศบ้านสวนจ้ะ
อากาศอากาศอืม
บรรยากาศครับ
บ้าน
หนาว
ก็จะไปกินข้าวไป
บรรยากาศอยู่ไฮอยู่น้า
แล้วบอก
ออเดอร์ไปทาแล้ว
นะครับอยู่บ้านสวน
เอาเดินไปหา
ใส่ถุงบ้าง
อะไร
กินของห้องทอง
นี่นะ
กินข้าวหอมทองไปทาแล้วขีบไส้แม่เนี่ยนะ
ใส่เลย
ขีดเสร็จเลยเถอะ
ขีบ อืมมาพี่น้องเลยค่ะ
มาด้วยจ้า
มาเลยครับ
มาแล้วจ้า
เอาถ้วยใหญ่ไปถึงเออ
กินเนื้อย่างแล้วกันครับ
หมูเอา
อืม
มาถึงก็มาทำกิน
หั่นเองนะค่ะก็ได้เป็นชิ้นแบบนี้เลยมื้อนี้เป็นแซ่บ
ครับหมูสามชั้นครับพี่น้อง
เอาผักใส่เลยเธอ
เราพอเขาใช้ไหมเถอะ
ผักก็มีผักบุ้ง
ผักบุ้งครับ
โอ้
แล้วก็ผักกาดขาวจ้ะแล้วก็มีโหระพา มีเห็ดนำแม่นบ่นี่
นี่เห็ดอืม
เห็ดหูหนู
นี่
บรรยากาศ
กองปอดนี่น่ะเธอตัวนี้
พอดีครับพี่น้องมึง
มา
แม่น
บ่ฮ้อนบ่เอาปานใดครับ
อยู่กับฝุ่นต้องกินตัวนี้หลายๆ
ขีบย่างมันครับ
อืม
อืม
อย่างสามสั้นกัน
ไข่ต้มเลย
น่าเสียบ
มันมัน
ต้มไข่ก่อนครับเบาเวียว
บ้านเราแบบไข่นี่นะครับต้มป้อนไข่ลวกไข่ลวกครับพี่น้อง
ไข่ลวก
นะครับย่างมันครับ
มาเด้อจ้า
มาเลยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนี่ครับนี่นะครับเป็นแซ่บไหมครับพี่น้องเนี่ยหมูสามชั้นนะครับ พี่น้องซอยพอดีครับครับนี่ครับอืมกินเริ่มมาแล้วครับ พี่น้องเริ่มหอมแล้วครับ
อืมจะแซ่บเนาะค่ะ
อืม
รู้สึกว่าจะอดใจบ่ไหวอีกแล้วเนี่ยค่ะ
มาเลยพี่น้องแซ่บๆนะครับแซ่บกันนะครับมาเลยครับพี่น้อง
กินอีกรอบกัน มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ
มาเลยจ้า
แซ่บกันครับเดี๋ยวเราเสียบนะ
เอาวุ้นเส้นกัน
ไปทางคุณ
ฮะ
ไปทางคุณ
เออ
นี่ของเธอน่ะ มาม่า
มาจะคีบให้เอามาพี่
มาได้ครับพี่น้องแซ่บๆครับเนื้อย่างเกาหลีครับ
อากาศเย็น อากาศเย็นกินเนื้อย่าง
ย่างบ้านสวนจ้ะ
เนื้อย่างบ้านสวนครับ
ฝนตกดินมากมือ
อืม
อายุเนาะช่วงนี้นะครับ
หนาววิ่งกี่อยู่กี่กี่ลูกชิ้นเนาะ
ออกแล้วตัวพายุก็ได้
กี่ลูกชิ้น
ที่ลูกศิษย์ไงนะที่ลูกศิษย์ไงอย่างเธอ
กี่ลูกชิ้นไงปิ้งไงทำเนี่ย
อืมแซ่บไหมน่ะ
อันนั้นเธอเข้าดาวค่อยเฮ็ดอันนั้น เข้าดาวค่อยหามาปิ้ง
ย้ำหนาว ย้ำหนาวบ้านนั่นเองนะ
แม่นกับอันข้าวจี่ จี่ข้าวจี่
ย้ำหนาวกี้เข่าพูดน่ะแม่
อืม
ให้แม่ลวกเอานี่
สวัสดีครับแซ่บๆครับ
เนื้อหมู
อืม
แม่แล้วจิจุ่มเอา
จุ่ม
เนื้อย่างนี่เป็นอาหารหลักไปละค่ะทุกมื้อนี้
อากาศเริ่มเย็นๆครับพี่น้อง
อากาศ
ว่ามันกินง่ายดีเด้
อากาศสีเย็นๆแน่เลยกินเนื้อย่างจ้ะเข้าอันกันดี
มาเด้ ค่ะ
โอ้กรอบดี
มาแล้วจ้า
บ่ใหม่เนาะก็ดี
เออกำลังกรอบเอาเลย
ก็ดีกรอบ
อืมจ้ะ
เล็บเต็มเลยอะ
อืม
มาม่ากับหมู
อืม
ของเราเพื่อนมันแตกขนาดนั้นหนีตบเนาะ
อืมเอาแม่มาเบี้ยว
เอาไป
เอาเบื่อมากันเลย
นะ
อืม
คือกันอืมกรอบดี
กินอีกวะ
เอาแม่เอามาเถอะ
อืมเอาอีกเลย
ไม่เอาเลยแม่ตัวหนึ่ง
พักก่อนขออยู่ไก่ฟังกันนะ
เออ มันจุ่มพอ น่ากินก็ได้
ถูกละ
เอาเอาไป
ลำไหนนะเพื่อน
อ่า
เป็นอาหารคลีน
เพื่อนลำไหนนะ
คนรถรถอหย่างก็รถเก็บผัก
รสเก็บผัก
รถเก็บผัก
นะครับพี่น้องแซ่บครับ
เอาละจ้าแซ่บแซ่บ
ร้านนอนนะคะเนี่ย
เดี๋ยวบอกไงผมจะเต้น
เอายา เอายาไปกินค่ะเอาร้านมันนี่
ไม่พอไม่รู้ครับ
อ้อ
อืม
ผู้บ่อยู่เนาะกินปลาหมึกนี่ของมักเราเด้อน่ะเนาะ
อืม
ลืมเป่า
นี่นี่ว่าเสียบแม่นบ่นี่ฮ้อน
อืม
ลืมเป่า
เก็บนะอืมค่ะ
กินตามไปใส่
ปลาหมึกเนี่ย
อืม
คือมันนี่เขาอร่อยมากปลาหมึกอันนั้นก็นอกกันเลยเนาะ
มันเหมือนนี่
ปลาหมึกหนวดยาวเนาะ
กินแต่หนวดมันบ่บ่กินโต
อืม
ที่หนวดมันเป็น
ที่เขาว่าหยาบๆก็กินนะไม่หยาบเนี่ย
อืม
นี่เนี่ย
บางที่มันมีตัวดูดน่ะบ่
แม่นแม่น
มันปุ้มมันปุ้มอะ
อืม
ตัวรู้แซ่บอ่ะ
เออเอารสเนี่ย
อืม
เนี่ยเอารสมันมีมันแบบมันเป็นสามชั้นหมด
เอาละพี่
มันยังบ่เกรียม
พูดถึงใส่เขานั่นน่ะ
ให้มันเค็มบ้างสิ
ผมมากินเกี๊ยมเลย
เรียกว่าเขา
นี่ไม่ใช่ในกินเกี๊ยม
มักเกรียมๆบ่แนะนำเด้อจ้ะ
ผมมาครับ
มันมักผัก
ว่าคนทัก
เอาต่อดีต่อสุขภาพเอาไปสาวเสริม
อืมอืม เติมมาผักนายหูดำมักเส้น
อืม
โอ้มาม่าโอ้ลืมลืมลืม
มาม่า มาม่ากับไข่เอานี่ไข่
กินจนรูดจักกันแล้วเนี่ย
ไข่เอาขึ้นได้แล้วหั่นน่ะแล้วสั่งสุกโพดเด้
แม่น
ไปกินอะไรกันตอนนี้ชอบแบบมาม่า
อืม
รับแล้วจ้ามื้อนี้หูเมื่อเฮือนหนึ่งแล้วงานนี้พอเพิ่นเลิกงานดึก
เลิกงานเลยครับพี่น้อง
อืมแกงเขียวห้องนี่เจ็ด
ฮะ
เป็นเหยียด
เสียปัญหา
อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนก็
อืม หมอลำบ่เฮ้ย
ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดนี่แหละครับพี่น้อง
นี่ได้แล้วนี่
รถล่างก็บ่ได้ยินนะครับฮะ
มันแตกแล้ว
เอ๊ะอืม
อืม
สุกเด้
ลูกมันน่ะ
ว่ามันลวกเด้ป่ะเนี่ยไข่สุก
อืม
เอาเลย
เพิ่นก็มักมาอีกพี่น้องพี่น้องเป็นเลยอยู่พี่ละมักมาอีกกันพากันมาอีเมิดหลานก็ไปนาไปนาวันหยุดวันนี้
อยาก อยากมาพี่ซุมื้อ
วันหยุด วันหยุดอั่นถ้าป้าอั่นเข้าไปในบ้านนี่แม่นแล้วจ้ะอั่นไปเฮ็ดโรงทานน่ะเนาะเฮ้อให้มานำเนาะ
บอกว่าเป็นแต่หัวอย่างเดียวอะมันกลัวว่าจะจะไปส่งมันวะ
อืม
จะไปส่งแล้วนะท่านเพิ่นบอกว่าไปส่งยังไงซื้อขนมกับซื้อนมแล้วซื้อให้ปูเพิ่นมาน่ะ
บ่
อันนี้ซื้อปูเพิ่นมาน่ะ
อืม
มันอย่างนี้เมื่อวาน
เอาไปฝากปู่จั่งซี้บ่
โอ้มันเลี่ยมดี
รู้หมดเด้น่ะพี่น้องเว้าบ่เก่งแต่ว่ารู้หมด
ตัวบอกว่าจะจะส่งบ้านแล้วนะ
วานนี่วางได้ไป
บ้านได้ไงเพิ่นว่าอย่างนี้ใครนะซื้อขนมไปแล้ว
เป็นงัวเป็นงัวกลายไป นี่โบนี่
ควาย
นี่ควาย
เอาเนื้อไหม
นี่โบนี่ควายเนี่ย
เป็ดเอามาตั้งนี่ไหม
โอ้รู้จักหมดตัวนะ
อืม
เพิ่นนั่น
เป็นอืม
งอปู่
อืมเป็นงัวปูสีดำๆนี่นี่โบนี่ควาย
โตมันตกขี้ตมนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นว่ามันควายซั่นบัดนี้ อันยืนอยู่กับย่า
ก็รู้จักซื้อควายอ่ะนะ
ซี้ อันนี้โบ้ อันนี้ควาย อันนี้โบ้อันนี้ควาย
นี่โบนี่ควายอยู่แบบนะโอ้ว่ารู้จักหมดอ่ะ
ไปยิงยิงยิงโบ้ดิแล้ว
ประตูน่ะ
เอ้าบ่รู้จักได้เขาไปเรียนหนังสือแล้ว
ยิงโบ้
โอ้
พอเฒ่าแล้ว
เออจักหมดอ่ะนี่โบนี่ควายนี่โบนี่ควายอยู่แบบอืม
พอเฒ่าแล้วเด้
อืม
อืมแซ่บครับพี่น้อง
เอาละจ้า
เอาละครับแซ่บๆครับ
หาแต่พี่น้องกินน้ำกันอยู่น่ะค่ะต้องละเมอ
อืม
กินได้ทุกคาบเนาะ
ทำดีมาก
ไม่ย่างก็ได้
โอ้ไปเฮากันแน่นอนครับ
หาเวลาว่างๆกันมื้อหน้าพี่น้องพาไปเที่ยวค่ะเนาะพาไปหาเที่ยวนี่ใกล้ๆนี่ล่ะเที่ยวน้ำใกล้ๆเนี่ย
ไปหาน้องแฟนเลย
ใกล้ไรเที่ยวสถานนาจ้างก็ได้
น่าสร้างแล้วไม่ใช่กันน้าฟังไว้
ไปถ่ายรูปบ่
ได้ลูก
เอาถาดไปปูกินตำบักหุ่ง
อืม
อยู่สะพาน
โอ้ยมีคนไปเฮ็ดมิวสิกอยู่หันหลายเลยอยู่เดิ
อืม
อืม
ทาน
มันก็ไปถ่ายล่ะเธอ
บ้า สถานเป็นตำนานค่ะเพิ่นเอิ้นตำนาน
ตำนานนี่เลย
ประมาณห้าตั้ง
ตำนานนาสร้าง
บ่าวเบี้ยวไปดู
หึ
เขาบอกเขาบอกแล้วก็เป็นเด็กน้อยก็บ่ค่อยได้ไปเด้
อืม
เธอไปหยังเธอไปแต่แต่หยังตอนเธอเฮ็ดหยังนะที่จริงนะเรียนวอลเลย์เนาะ
ก็ยาก อืม
ไปแต่โรงเรียนปะออนปะเฉิม
ไม่มีเวลาชั่วโมงแล้วไปโรงเรียนสอบมาเลยเสร็จไปเฮ็ดงาน
ตีวอลเลย์ ไว้ตบแต่ละบาทเนี่ยจ้ะพี่น้อง อยากให้ไปเห็นเราตบวอลเลย์ตั้งสมัยอั่นมสาม
นัก นักวอลเลย์เอง
เฮ้ยบ่แม่นลูกกันวอลเลย์จะอั่นแตกปั๊วไปนะ
ตัวแทนเขตคนนี้นะพี่น้อง
ฮอดเขตอยู่เนาะเฮ้อเนาะ
โอเค
ตะหน่อยเตี้ยๆหมู่ว่าสิบ่สูงบัดมาเล่นมันเล่นอืมสูง
เล่นกีฬา ถ้าแม่นว่าเล่นบาสนี่แฮ่งจะสูงเด้อน่ะ อันนี้ได้บ่น่ะ
อืม
บาสกะลินแต่ว่าบาสกะลินพี่น้องเอาจริงๆแล้วอะบาสเกตบอลน่ะเป็นคนที่ว่าบ่มักแล้วกับ เป็นคนที่ว่าบ่มักเล่นบาสแล้วก็บ่มักกีฬาบาสคิดว่ามันเมื่อย
บ่เบี้ยวบ่มักกินนม นม
มึงต้องเหี่ยว
ของโรงเรียนบ่ค่อยกิน
ลงสิเลย
ความพยายามอยุใส่ความสำเร็จอยุหันอีหลีเด้อค่ะแล้วเสริมมาเนี่ย สุดท้ายวิกฤตแล้วก็คืออยู่มสามแล้วแบบหนักหนักบาสบ่หลายเนาะค่ะเขาเขาได้มาอยู่มสามแล้วเขาจำเป็นเขาต้องได้เล่น
กินแล้วไหม
อันดับแรกเขาก็วัดจากกีฬาสีแล้วก้อนแม่นบ่ล่ะแบบโรงเรียนเจ้าของ
โรงเรียนนั่น
ฝึกจนเก่งค่ะ ยังภูมิใจทออยู่นี่โรงเรียนเจ้าของได้ที่สองใช่ป่ะ
โรงเรียนเดี๋ยวนี้
แซ่บแซ่บไปหาหลานกันเด้อจ้าสวัสดีจ้า
ไอ
แม่ไปขึ้นไปหาหลานครับ
แม่ขึ้นไปเฝ้าร้านแล้วจ้ะ
หาหลานเฝ้าหลานกัน
เราห่างบ่ได้หรอกค่ะอดบ่ได้ค่ะนะมาในหูดังยับมาปีไปนะ
เออปูบ่อยู่
ย้านเพิ่นอันนั้น
ปู ปูบ่อยู่เนี่ยย่านหลานตื่นเว้ย
ลูกเรือแมนปูน่ะ
อั่น อินชอนเลาจะมักนอนแบบ
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆครับผม
จอบหมู่นะพี่น้อง ต้องหั้นให้อั่นเห็นว่าหมู่นอนทางข้างจั่งซี้จ้ะ
ภูมิใจหลายแม่นอันเพิ่นซื้อโตพุ่นนั่นน่ะเล่นจากเล่นบ่เป็นน่ะพี่น้องฝึกแค่เคิงเทอมเพิ่นซื้อโตไปเล่นอันโรงเรียนเส้นป่อนซื้อโตไปเล่น
ว่าแต่ว่าแต่กี้คันมาส่ำหั้นก็ถือว่าภูมิใจเนาะเพราะว่าอั่น
โอ้ภูมิใจสุดๆเลยอะ
โรงเรียนนั่นบ้านเราน่ะเออ
โรงเรียนบ้านนอก
โรงเรียนบ้านนอกจั่งซี้นะจ้ะ
โรงเรียนบ้านนอกแล้วก็บ่มีเทคนิค
บ่มีหยัง
อาจารย์บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ดีเด้อค่ะเพิ่นดีแต่ว่า ไอ้เพิ่นก็สอนได้เท่าที่เพิ่นสอนได้เนาะบ่แม่นโรงเรียนกีฬาโดยตรงค่ะ สมัยแต่กี้ก็โรงเรียนอื่นมันพัฒนาไปในหลักสูตรวอลเลย์บอลสากลซอมซุมื้อนี้น่ะค่ะของเสริมยังเป็นวอลเลย์บอลหกคนแล้วก็เปลี่ยนกันหมุนน่ะค่ะหมุนอ้อมวงจ้ะเสิร์ฟหมุนอ้อมวงเสิร์ฟอยู่แต่กี้เพิ่นละมีโตรับอิสระมีหยังไอ้โรงเรียนอื่นน่ะมีหมดแล้ว เข้าไประดับจังหวัดพู้นเดะค่ะ เป็นตัวแทนเขตเข้าไประดับจังหวัด ถ้าแม่นว่าเทียบกันก็ได้ได้ที่สี่ของจังหวัดค่ะ
ก็ถือว่าไปไกลเนาะ
แต่แต่ว่ามันโรงเรียนบ้านนอก อันในกลุ่มโรงเรียนเราน่ะโรงเรียนอื่นบ่เฮ็ดบ่ได้
เพราะว่าคือจั่งของ อั่น เพิ่นน่ะไปรุ่นแรกเนาะ
อืม
รุ่นแรกแล้วค่อยมาเป็นรุ่นของ อั่น พวกฉันไป
รุ่นแรกแล้วก็รุ่นหลังมาก็วอลเลย์ก็บ่ปานใดดอก
บ่ปานใด
แต่ว่าอยู่โรงเรียนอื่นจะเป็นจั่งใดบุล่ะบ่รู้คือกัน
แต่ว่าภูมิใจอยู่จ้ะภูมิใจโรงเรียนเจ้าของ
ไม่ผมจัด
เพราะว่าอั่นถึงจะเป็นโรงเรียนบ้านนอกก็เป็นได้เป็นเจ้าเป็นนายหลายคนเนาะเธอเนาะที่ว่าจบจากคุณครูไปนะ
ครูก็ดี ครูก็ดี
แม่น
คุณครูใจดีทุกคน
ครูเป็นเล่ามันไปสิบ่ถือง่ายเด้อค่ะสิอยู่แบบอยู่จนอยู่จนเกษียณ
อยู่จนเกษียณ จ้ะ
อยู่จนเกษียณอีหลี
เดี๋ยวจักหน่อยอั่น จักหน่อยจะได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอั่นตอนผาป่าโรงเรียนเนาะเธอ
อืม
ก็อยากฮอดแล้วจ้ะอีกจักหน่อย
ยิ่งซุมื้อนี้เพิ่นได้ผอเพิ่น ผอ. มาเพิ่นก็เฮ็ด
พัฒนา
ทางโรงเรียนก็มีกิจกรรมร่วมกับชุมชนดีค่ะซุมื้อพัฒนาขึ้นหลาย
อืม
เข้าไปโรงเรียนจนจำบ่ได้
จำบ่ได้ปานโรงเรียนในเมืองจ้ะ
อือ
ถนนแดงนี่เกือบบ่มีเลยเนาะสมัยเราเรียนนี่ยังอันนั้นอยู่
และการบริหารของครูก็คล้ายๆโรงเรียนเลยแหละเอ๊ยคล้ายๆในเมืองเลยแหละ
ถือว่า ถือว่าเจริญขึ้นหลายเติบเนาะ
แม่น เรียนหลาย
ครับ
ฮ้วยสมัยแต่กี้ยังอั่นปีนรั้วหนีเรียนอยู่
แต่ก่อนได้เงินไปโรงเรียนสองบาทนี่ครับไปได้แล้วนะครับ พี่น้องสมัยบ้าเบี้ยวเป็นเด็กน้อยนะครับ
เพราะว่าบ่ไปจ้ะ
อืม
งมเตาอะ
ก็เลยไปก็เลยไปได้สองบาท บ่ฮอดโรงเรียน
บ่าวเบี้ยวบ่มักไปโรงเรียน
ปวดหัวเลยแม่นบ่
ปวดหัวเลยแต่ว่าไปงุ้มเต่า
ไปหาอยู่หากิน
เขียนว่า เขียนเขียนจริงไหมเขียนสิ
อืม
จนนั่นหมู่เพิ่นเอิ้นนั่นจานเต่าน่ะจ้ะฉายาเพิ่นได้อั่นหมานเต่าหลายไปหาแต่เต่า
ซุมื้อนี้เพิ่นก็บ่ค่อยให้หาแล้วล่ะเต่าก็
หาไม่ได้ครับ เป็นสัตว์อนุรักษ์
เพิ่นอนุรักษ์ไว้แหน่อยู่เดะล่ะซุมื้อนี้
แม่นแล้วจ้ะส่วนหลายนี่
ให้กินก็บ่กินเด้อซุ
เพิ่นเอามาเพิ่นก็เอาไปปล่อยทำบุญ
ให้กินก็บ่กล้ากินแต่เด็กน้อยเคยลองบ่บ่รู้คือกันจำบ่ได้
เพิ่นว่าเพิ่น
เคยบ่เราน่ะ
หาไปปล่อย
เคยอยู่เดะล่ะเนาะ
เพิ่นเบิ่งปอดออกไหม
บ่มีเบิ่งปอดดอกงุ้มไปโลดแม่นบ่
บางคน มีปอดบ่
อืม
งุ้มเต่าน่ะบ่
เบิ่งหอยตีนมันน่ะ
อืมมาเบิ่งหยังล่ะน้ำเลิกๆน่ะน้ำเพียง
เอาให้เขียนตอบตอบมาตอบคำถามมา
โอ้ลืมละ
เร็วๆจะได้มง
บ่ดีบ่ดีบ่ดี
เขาบ่ได้เบิ่งหยังดอกน้ำเขาจะเบิ่งจั่งใดเอาอยู่ในน้ำงุ้มไปก็ปีนง่องๆเด้อ
อืมน้ำแรกๆขนาดน้ำหยังค่อยรู้ว่าหมองหันมีเต้า
ฉันเสียว ฉันเสียวอย่างเดียว
มาเบิ่งหนองเอา
มา
อืม
เสียวอย่างเดียวแหละ
เอา
ก็งมไปงมไปมันหันหน้าไปเนี่ย
อืมมันบ่กัด
ว้า
อยู่ในน้ำ
กัดบ่ปล่อยนี่แม่นอีหลีบ่เหรอ
แม่นอีหลีฟ้าผ่าพู้น
บ่
ฟ้าร้องค่อยสิเบิ่ง ตบเลยอะ
เพิ่งกัดผักบุ้งเนาะผักบุ้งใส่ปากคนนี้มาเพิ่งกัดกบคนนี้
นั่นแหละค่ะ เวลากินข้าวเนาะพี่น้องก็คุยกันเรื่องเรื่องราวอดีตกันเพราะอยากให้พี่น้องได้รับฟังเป็นน้ำกันนะคะสไตล์ครอบครัว <laughs> ให้แลกเปลี่ยนความรู้แล้วกันบางเรื่องยังไม่ได้บอกให้กันฟังอีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นว่านั่นเนี่ย
อืม
แต่เรื่องในหมู่ดำเนี่ยเราเสริมยังบ่รู้ตั้งหลายเรื่องว่าเราเสริมบ่เคยแบบเอามาเอามาถามเอามาคิดเลย เรื่องเก่าๆแบบ เรื่องอีหยังก็อย่าเด้อค่ะ
ไปตีไรหนูเนาะเหลืออยู่เหลือสี่วงนี่จันคุณน้องแบบ
มานะครับพี่น้องแซ่บๆครับ
ได้มือละสองสามตัวลงผัดกินน้ำมือแดงมือลงไปอีก
แต่แม่นหมอเขาแม่นผักบุ้งเนาะบัด
กินกันไปคุยกันไปครับพี่น้องแซ่บครับ
เก็บผักบุ้งเก็บผักอัน เก็บผักบุ้งมามัดขาย แล้วก็ออกเงินซอยเอิ้นบ่แม่นออกเงิน เก็บเงินซอยกัน ซื้อเนื้อย่าง
นี่กูอยากแตกไม่รับจ้างจริงๆกูอยากแตก
อืมแต่กี้น่ะ
สองมัดห้าบาท
กินแบบนี้เลยดิ แบบซื้อหมูมาซอยเอง
อืม
ในย่างน่ะ มันแบบแต่กี้บ่มีหลายเนาะ
อืม
น้ำจิ้มเฮ็ดๆก็จั่งซี้กิ่งแก้วอะจ้ะ
น้ำจิ้มจั่งซี้ก็ต้องไปซื้ออยู่ร้านเอา
แม่นจ้ะ
เป็นสำเร็จรูปเนี่ยแบบเป็นขวดก็ยังบ่ค่อยมี เราก็ดีอยู่ดอก ถือว่าเราเสริมในคนรุ่นส่ำเราเสริมเนี่ยเนาะค่ะว่าในเกิดในยุคใหม่อยู่
เนาะยังเป็นกึ่งกลาง ยังบ่อั่นล้าโพดแล้วก็กำลังพัฒนา
แต่เราบ่ อืมกินไข่ดิข้อยสิซื้อไก่มาแล้วมื้อมันหยุดเจ้ามาเฮ็ด
ขอไก่ใส่ได้
คอกซอยกันเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดจังไดเฮ็ดแน่ล่ะ
นิดนวลนั่นน่ะ
ไก่พันธุ์บ่
ไก่ทั้งไข่
เราก็ซื้อไก่แล้วก็ให้อินต้นไปเก็บไข่กับพี่
ใกล้
ไก่ไก่
เธอแต่ว่าอั่นไก่อันนี้น่ะเธอต้องไปเลี้ยงอั่นอย่าเลี้ยงหม้องไก่อันนั้นดิแล้วตื่นแล้วสิบ่ออกไข่
พู้นล่ะเลี้ยงไว้หม้องกัน
ไก่นี่น่ะ
ๆบ้า
แม่น
ตกใจแล้วบ่ออกมันบ่
ตกใจบ่ได้
เขาต้องเลี้ยงไว้หมองพี่หมองทางของน้ำพี่
บ่ไข่ดีหลายก็เลี้ยงแนวก็ต้มแล้วซะน่ะ
โอ๊ย บ่แม่นกินไข่แต่ซั่นกินไก่
โอ้ยบ่อยากไข่ให้กินดีหลายต้มโลด
เอานี่กินหลายๆนี่
มาเบลกันเริ่ม
บำรุงปอด
อิ่มแล้วล่ะครับพี่น้อง
เฮ้ยต้องเปิดวิทยุให้เพิ่นฟังบ้างไหม
มาเด้อเดี๋ยวพี่น้องให้กินได้อีกต่ออยู่ค่ะเนี่ย บอกพี่น้องซึ่งสนามบ้าเบี้ยวนะ
ครับ พี่น้องครับคลิปนี้บ้าเบียวกับสิฝากพี่น้องไปซ้ำนี่นะครับยังไงครับฝากพี่น้องกดติดตามช่องบ้าเบียวพาแซ่บน้ำด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปน้ำด้วยนะครับ พี่น้องเมื่อนี้ครับนี่แหละครับผมมีอย่างไรครับ พี่น้องกับมีมากินหมูกระทะกินเนื้อย่างน้ำพี่สาวแล้วก็น้ำหมอน้ำแม่นี่แหละครับพี่น้องอยู่ไฮอยู่หน้าครับมาเรียนน้ำกันน้ำนะครับ
จ้ะ
คลิปนี้ครับฝากพี่น้องไปซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับ
อ่าฝากพี่น้องนั้นเด้อค่ะนี่ละค่ะกันสลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะน้องไซกับมากินข้าวกินน้ำน้ำผสมกันท้ายทอดออกไปน้ำกันอยู่นี่แหละเนาะค่ะที่เป็นครอบครัวกันเป็นซองน้องกับซ้ำซองเอื่อยกันอยู่น้ำกันหมดพี่น้อง
สวัสดีจ้า อยู่นำกันคือเก่า
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ
ครับ
ขอบคุณคร
สวัสดีค่
จ้
ับ
ะ
า